เพื่อนๆคะเดี๋ยวเราจะมาทำการดึงฝักยักษ์ตรงนี้ออกมากันนะคะ ดู
ดีดีทรีการ์เด้น
สวัสดีค่ะเพื่อนๆแล้วก็มาพบกับช่อง ดี ดี ที แล้วนะคะ ช่องที่รวบรวมความรู้ดีๆ ไว้ให้กับเพื่อนๆทุกๆคนเลยค่ะ
วันนี้นะคะเรามีน้องเมโลค่ะ ต้นอ้วนปึกปักมาแนะนำให้เพื่อนๆได้รู้จักกันค่ะ น้องจะน่ารักขนาดไหนเดี๋ยวเราไปดูกันเลย จริงๆเมโลนะคะ เป็นกระบองเพชรแคคตัสที่เลี้ยงค่อนข้างง่ายมากเลยนะคะเพื่อนๆ อย่างสองต้นนี้เนี่ยที่เป็นต้นยักษ์แล้วนะคะ ก็คือเรานะคะเลี้ยงน้องมาตั้งแต่น้องเป็นเมล็ดเลยนะคะ เคยซื้อมาจากออนไลน์ น้องเป็นเมล็ดแล้วก็มาเลี้ยงค่ะจนโตได้แบบนี้เลยนะ ซึ่งสองต้นเนี้ยน่าจะผ่านมาประมาณหกปีได้แล้วค่ะ แล้วก็ต้นขวานะคะ ก็มีมงกุฎขึ้นมาที่ด้านบนสีขาวๆเนี่ยค่ะ เขาเรียกว่าเซฟาเลียมค่ะเพื่อนๆ เซฟาเลียมคืออะไรใช่ไหม เซฟาเลียมเนี่ยก็คือ หมวกสีขาวๆนะคะ ที่แปะอยู่ข้างบนต้นเมโลค่ะ ซึ่งเขาจะมีได้ก็ต่อเมื่อต้นนั้นนะคะ พร้อมที่จะออกดอกแล้วก็ขยายพันธุ์แล้วค่ะนะคะว่าช่วงแรกๆที่เซฟาเลียมเนี่ยเขาผุดขึ้นมาจากกลางลำต้นนะคะ
โดยที่เราสังเกต
เขาจะเป็นเหมือนตุ่มสำลีเล็กๆก่อนค่ะ ประมาณเท่าเหรียญห้าบาท
แล้วขนาดของเซฟาเรียมก็เริ่มใหญ่ขึ้น
แล้วก็ใหญ่ขึ้น แล้วเรานะก็ได้ไปอ่านเจอมาอีกค่ะว่าเซฟาเลียมนะคะสามารถบอกอายุของต้นเมโลได้ด้วยค่ะ เพราะว่ายิ่งเขานะคะมีอายุที่แก่มากขึ้นนะคะ เซฟาเลียมก็จะยิ่งใหญ่ แล้วก็สูงขึ้นสูงขึ้นไปค่ะ วันนี้ก็ให้เพื่อนๆดูภาพนี้เอาไว้ก่อนนะว่าเซฟาเลียม อันนี้นะคะมันแผ่ออกมาแล้วแต่ว่ายังเตี้ยอยู่ เดี๋ยวเราก็จะมาให้ดูในปีถัดไปนะว่าเขาสูงขึ้นจริงหรือเปล่า ใครเคยเลี้ยงปะนางสูงขึ้นเยอะไหมอะเวลาที่เลี้ยงไปจนแก่ๆอะเรานะเคยไปเดินที่จตุจักรนี่แล้วก็เจอต้นนี้เลยนะคะ ซึ่งเพื่อนๆคิดว่าถ้าเซฟาเลียมสูงแล้วก็ใหญ่ขนาดเนี้ยต้องใช้เวลาประมาณกี่ปี แต่เราอะจำได้คร่าวๆนะว่าพี่คนขายอะบอกว่าแบบน่าจะประมาณ ยี่สิบ ปีอย่างนี้ได้เลยนะ ซึ่งเราก็ไม่แน่ใจว่าเรื่องจริงหรือเปล่านะคะ ไหนใครมีประสบการณ์เคยเลี้ยงเมโลถึง ยี่สิบ ปีบ้างปะ ลองเม้นต์มาบอกกันหน่อยสิว่านางสูงเท่านี้เลยไหม และอันนี้นะคะก็จะเป็นตัวอย่างดอกของน้องเมโลที่บานแล้วค่ะ สีชมพูน่ารักเลยไหมคะเพื่อนๆ
เขาเริ่มออกดอกนะคะ จุดเด่นของเขาเลยเนี่ย ก็คือเราไม่ต้องผสมเกสรเลย เพราะว่าเรานะคะ มีต้นเดียวนะ แล้วก็ไม่ได้ผสมเกสรอะไรด้วย เนี่ยค่ะ เขาก็ติดฝักด้วยตัวเองเลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็เพื่อการอยู่รอดของสายพันธุ์เขาอะเนาะ พอออกดอกได้ช้า ก็เลยสามารถติดเมล็ดได้เองนะคะ ซึ่งก็น่ารักนะ ดูดิ ได้ฝักแบบใหญ่เบิ้มเลยนะเพื่อนๆดูดิ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าในนี้จะมีทั้งหมดกี่เมล็ดนะคะ ดูดูดู อันนี้ก็เป็นครั้งแรกเลยนะคะ ที่เราเพิ่งติดฝักเนาะ อย่างที่บอกไปก็คือ ตอนที่เป็นมือใหม่ซื้อเมล็ดมาเพาะนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นต้นแรก เพื่อนๆว่าคิดว่าในฝักอ้วนๆนี้จะมีเมล็ดทั้งหมดกี่เมล็ด เดี๋ยวเราจะค่อยๆดึงขึ้นมา เอาไงอ่ะ วิ วิมันซ่อนอยู่ข้างใต้อีกนะใหญ่ปะ เฮ้ย หู เหมือนเม็ดพริกเลย ใหญ่มาก นะเดี๋ยวลองเอาขึ้นมาอีกอันหนึ่ง หืม รู้สึกว่าช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาแห่งความฟินนะคะเพื่อนๆ ดู ซึ่งมันดึงขึ้นมาได้ง่ายมากๆเลยนะคะ อุ๊ย น่ารักอ่ะ ดูดีเหมือนเม็ดพริกสองอันเลย น่ารักป่ะ จริงๆนะคะ ถ้าฝักเขาอ่ะขึ้นมาแล้วเป็นสีแดงแบบเนี้ย ก็คือสามารถเก็บไปเพาะเมล็ดได้แล้วนะคะเพื่อนๆ เนี่ยหน้าตาแบบเนี้ยเก็บไปเพาะเมล็ดได้แล้ว เดี๋ยวเราจะไปล้างเมล็ดแล้วก็ให้เพื่อนๆดูกันนะคะ ว่าข้างในเนี้ยมันมีเมล็ด เยอะขนาดไหน เอานะคะ ก็จะมาทำการล้างฝัก ของน้องเมโลที่เราเก็บได้สองฝักกันนะคะ โดยอุปกรณ์ที่เราต้องใช้นะ ก็คือไอ้กระชอน จะใช้แบบสีน้ำเงินแบบนี้ก็ได้นะคะ อย่างเงี้ยซื้อตามร้าน ยี่สิบบาทมีขายนะคะ หรือว่าไอ้กระชอนแบบช้อนปลาแบบนี้ก็ได้ แล้วก็เลือกที่ตาเขาแบบ <coughs> เขาเรียกว่าช่องว่างเขาเล็กๆนะคะ เพราะว่ามันจะช่วยให้ช่วย เมล็ดของเรานะคะ มันไม่หลุดรอดออกไปได้เนาะ ก็เดี๋ยวเราจะมาทำการบีบเขาออกมาก่อนนะ ดูเหมือนเม็ดพริกปะ อุ้ย <laughs> อุ้ยเหมือนเม็ดแก้วมังกรเลยอะ เออเม็ดเขาใหญ่อยู่นะคะ เพราะฉะนั้นใช้กระชอน ยี่สิบบาท ร้าน ยี่สิบบาทได้ ก็จะบี้เขาเข้าไปเลย นะคะ เนี่ย เราต้องล้างเมล็ดก่อนนะคะ เพราะว่ามันจะช่วยทำให้ ดูดิ เวลาเราเอาไปเพาะเมล็ดนะคะ ก็จะง่ายขึ้น เนี่ยค่ะ แล้วก็ล้างน้ำ ทำเหมือนยิมโนเลยนะ เนี่ยล้างน้ำนะคะ เทคนิคนะคะ ก็คือแค่เอาเมือกสีขาวๆใสๆนะคะ ล้างออกไปให้หมดเนาะ ให้เหลือไว้แต่เพียงเมล็ดอย่างเดียวค่ะ อันนี้ล้างค่อนข้างง่ายนะคะ เมล็ดเจ้าเมโลเนี่ย อู้ดูดีได้เยอะมากเลยนะ ให้เพื่อนดูดีได้กี่เมล็ดไม่รู้ บี้บี้เขาหน่อยนะคะ ไอ้พวกเมือกเนี่ยมันจะได้หลุดออก เนี่ยเสร็จแล้วเพื่อนๆง่ายปะเพื่อนๆแต่ว่าถ้าเกิดใครนะคะ กลัวเมล็ดหลุดรอดอ่ะ เพื่อนๆลองสองชั้นแบบนี้ก็ได้นะคะ ชั้นหนึ่งเป็นตะแกรงยี่สิบบาทใช่ป่ะ แล้วก็อีกชั้นหนึ่งเป็นที่กระชอนปลานะคะ ก็จะช่วยเรื่องการเมล็ดหลุดรอดได้ อ่ะ เสร็จแล้วเนี่ย ง่ายไหม แล้วก็เอาเมล็ดเมโลนะคะ ที่เราล้างเสร็จแล้วเนี่ย ไปผึ่งตากแดดให้แห้งนะคะ แล้วก็ค่อยนำไปเพาะเมล็ดเนาะเนี่ยง่ายมากๆเลย ได้เยอะมากเลยนะ เพื่อนๆนับถูกป่ะว่ามันมีทั้งหมดกี่เมล็ด มีใครที่ชอบต้นเมโลเหมือนกันบ้างไหมคะ เม้นมาบอกกันหน่อยสิว่าของที่บ้านเพื่อนๆน่ะเลี้ยงกันมากี่ปีแล้ว แล้วก็ได้ต้นใหญ่ประมาณกี่เซนแล้วคะ มาเปรียบเทียบกันสิว่าประมาณหกปีของเรากับของเพื่อนๆน่ะ มันจะใหญ่หรือเล็กกว่ากันนะคะ
แล้วก็จบกันไปอีกหนึ่งคลิปแล้วนะคะสำหรับคลิปความรู้ดีๆจาก ดี ดี ทรี ค่ะ ถ้าเพื่อนๆนะคะชอบคลิปนี้อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับเพจของเราด้วยนะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย